อ่ะผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบตีสองละ ทีนี้ก็คือข่าวดีก็คือว่า เกม Scum ได้อัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้า ออกมาแล้วนะครับ ก็คือมีเรือยางมีอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ผมไม่รู้ล่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกท่านลองไปโหลดเล่นกันเอาเองได้เลยนะครับ เนื้อที่อัพ เนื้อที่ดาวน์โหลดประมาณ เจ็ดจุดสาม เมกะไบต์นะฮะ อันนี้ก็คือผมได้มาลองแล้ว ได้มาลองแบบสดๆร้อนๆเลย อ่า มาดูกัน อ๋อ นี่นะฮะ นี่พื้นที่เรือมอเตอร์นะ เรือมีสองแบบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ก็คือเรือจะมีแบบนี้กับแบบอันนี้นะฮะ ก็คือเป็นเรือเล็กกับเรือใหญ่ ถ้าใครอยากได้แพแบบปรับหางเสือก็ลองดู แต่นี่ก็คือผมเสกแบบอันนี้มาก่อน อันนี้นะฮะเป็นเรือมอเตอร์โบ๊ท สามารถขับ ขับได้สองแบบนะฮะ ก็แบบ รู้สึกจะมีอันนี้เป็นคนนั่ง รู้สึกว่ามอเตอร์โบ๊ท เออ ตั้งแต่ที่มอเตอร์ดิ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่อง นี่นะฮะ map ใหญ่มากครับ โซนที่เพิ่มเข้ามาเป็นโซน แซด สี่ แซด สาม แซด สอง แซด หนึ่ง แล้วก็ แซด ศูนย์ เนาะ เรือมอเตอร์ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ยังไม่เร็วเท่าที่ควร เดี๋ยวผมจะพาไปดูสะพานข้ามแบบใหม่ก่อน อันนี้ผมอยู่บริเวณโซน แซด สาม เนี่ยฮะ สะพานที่เราเห็น ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็สวยงามนะ สวยงามตามท้องเรื่อง อืม แล้วก็โหมดใหม่นะฮะ ทีนี้ก็คือเวลาระบบเล่นนะมันจะมีให้เป็นสามโหมดละ จากปกติที่เป็นสอง อืม อันนี้ก็มารีวิวเรือให้ดูฮะ รีวิวเรือนี้ก็คือผมอัพ ไอ้ไดรฟ์ยังไม่เต็มนะ แต่ก็คือมันขับได้แค่ สี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนคันเบ็ดอะไรก็ ลองดูฮะ เสกได้หมดละ หรือว่าก็แบบหาของครับได้ แล้วก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอเข้าฝั่งก่อน เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าอุปกรณ์ครับอะไรมีอะไรให้ไหม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย อ่ะ อุปกรณ์การ crafting นะครับ ไหนมาดูซิมีอะไรไหม มีอะไรแตกต่างจากเดิมหรือเปล่า นี่ฮะ มีใบพายเนาะ ใบพายเรือ ก็ใช้ไม้ใช้ตะปู แล้วก็อันนี้เป็นตัวเบ็ดครับ ฟิชฮุก อันนี้เป็นตัวเบ็ดนะ แต่ก็คันเบ็ดเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอหาก่อน คันเบ็ด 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 มันมีเบ็ดตกปลา มีไม้พาย ไอ้ fish hook นี่ผมหาไม่เจอแต่ผมมาเจอไอ้ตัว บล็อก advance เข้ามาแล้วนะฮะใช้ใช้แบตเตอรี่นะฮะแต่ก็คือตอนแรกไม่มีนะตอนแรกเป็นแค่ตัวนี้นะแต่ตอนนี้มีมาแล้วเป็นแบตเตอรี่นะครับเกรดละ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลองดูดิว่ามันมีให้เสกไหม อันนี้ผมเล่นในโหมดของคนเดียวนะฮะก็คือใช้สามารถใช้คำสั่ง spawn ของได้ spawn item เดี๋ยวนะ spawn item นี่ไงฮะ fishing hook ไม่มีคำสั่ง fishing hook fishing hook แล้วนะ โอ้นี่ฮะมีตัวเบ็ดมา ลองดูปอแพ็คเกิลดูมีไหม ที่จริงคำเบ็ดภาษาอังกฤษใช้คำว่า tackle นะครับ นี่มีเหยื่อฮะเหยื่อเหยื่อ fishing bait มี fishing bait มีขนมปังมีอะไรด้วยเดี๋ยวผมลองเสกมาทีละอย่างนะนี่ใช่ข้าวโพดเนาะ มีข้าวโพด มีเนื้ออ่ามีเนื้อด้วยเออ เนี่ยฮะใช้มีระบบตกปลาเป็นรูปแบบและอ่ามีชีสด้วย โอ้มีเหลือหลายอย่างเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วงแล้วอันนี้เป็นแมลงนะครับแคร็กเก็ตเป็นแมลง โอ้ ปลาดินโอ้หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง โอเคฮะยังไงก็ลองไปเล่นกันดูเนาะอ่าเนี่ยมีกุ้นด้วยกุ้นเนื้อตกปลา โอ้น่าจะหลายอย่าง เดี๋ยวผม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเสกเบ็ดได้ยังไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ลองไปค้นๆกันดูนะครับ ส่วนตัวผมก็ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ขอให้สนุกเป็น Scum เออลืมไปอีกอย่างหนึ่งเฉดน้ำมันเปลี่ยนสีสังเกตนะเฉดน้ำทะเลอะไรมันเป็นสีมันทำให้ดูดีขึ้นอันนี้ผมเล่นโหมดอันที่สามนะที่มันมีให้ขึ้นมาใหม่อ่ะผมจำไม่ได้ว่ามันมีช่องน้ำนั้นมันน้ำว่าอะไร นะ มีกอมีเพนมีกามีเพนมีเบ็ดนะเบ็ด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 ผมด้วย ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปนอนแล้วตอนนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีธุระอีกแต่ผมเห็นว่าวันนี้ก็คือเขา แต่ประมาณว่าอัปเดตเกม ศูนย์จุดห้า แล้วผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ลองดู ว่ามันมีอะไรมาบ้างคร่าวๆนะ โอเคฮะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปนอนก่อนฮะ เดี๋ยวยังไงผมมาเล่ามาเล่นเกี่ยวกับให้ละเอียดให้ฟังทีหลังแล้วกัน เดี๋ยววันเอาไปดูคร่าวๆกันก่อนเนาะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ บ๊ายบาย